กองสลากพัดนะครับ ที่จังหวัด ลำพูน วัดพระธาตุหริภุญชัย นี่คือเอ่อเครื่อง เอ่อไทยธรรมที่เอามาเป็น นะครับ ต้นสลากพัด มีผลไม้หลากหลายนานาชนิดส้มโอฟักทอง กล้วย มี มะพร้าว แล้วก็มีแฟงแตงโม น้ำ นะครับ มีทุกอย่างเลยครับ
ครูบาตั้งเจ้าได้สร้างวัดสร้างวาบ่ฮือศรัทธาได้เป็นความแตกแยกวิหารล้านนาครูบาออกแบบวัดห้วยกามบ้านโฮมได้ไปขึ้นไปก่อน
นี่คือสลากย้อมเมืองลำพูนนะครับ เป็นการนำเครื่องสลากพัด นะครับจตุปัจจัยไทยธรรม มาถวายวัด พระธาตุ งานที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ซึ่งประเพณีปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งและเป็นประเพณีที่ มีหนึ่งเดียวในโลก นะครับ นี่ครับชื่อเต็มๆ สลากย้อมเมืองลำพูน